สวัสดีครับ วันนี้ผม Montri Garden นะครับ พามาดูนะครับ ยอดมะม่วงนะที่แตกออกมาแล้วเกิดมีอาการใบหงิกใบงอหรือว่าหลุดร่วงไปเลยนะครับ หลังจากที่เราเสียบ ไม่ว่าจะเป็นแฟนซีอยู่ในถุงดำนะครับ หรือว่าเป็นต้นใหญ่ที่เราเสียบใน ที่ลงดินแล้ว หรือว่าอยู่ในเข่งในกระถางเหมือนกันนะครับพอเวลามันแตกยอดอ่อนมาเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าตั้งแต่แตกออกมานิดเดียวแค่นี้เลย หรือว่าแตกใหญ่ๆอย่างเงี้ย ใช้วิธีการฉีดพ่นสารไล่แมลงนะครับ ต้องฉีดนะครับครูย้ำเลยว่าต้องฉีด อย่างเช่นของครูนะครับที่ใช้เนี่ยครูก็ใช้เป็นตัวนี่เลย น้ำหมักซุปโตจู้นะครับผสมน้ำแล้วก็ฉีดนะครับฉีดไปที่ใบแบบนี้เลย นะครับฉีดที่ใบที่ลำต้นแบบเนี้ยนะครับให้มันมีกลิ่นเหม็นกลิ่นฉุนนะครับ ซึ่งตัวนี้ของครูใช้มันเป็นอินทรีย์นะครับเวลาสารที่เราหมักมันก็เป็นอินทรีย์ก็คือเวลาฉีดพ่นไปเนี่ยมันปลอดภัยต่อคนแล้วก็สัตว์นะครับไม่ต้องห่วงเลย ครูก็จะฉีดแบบเนี้ยนะครับหลังจากที่เราฉีดแบบเนี้ยคือต้องนับแบบเนี้ยตั้งแต่รอบวันที่1เลยนะครับมาอีกทีหนึ่งก็ฉีดอีกทีหนึ่งก็ฉีดประมาณอีกสัก3วัน 2-3 วันก็ฉีดอีกครั้งหนึ่งก็ฉีดเหมือนเดิมเนี่ยครับ ฉีดไปที่ใบอย่างเงี้ยพอมันรู้สึก มันมีกลิ่น ที่มันไม่เหมาะสมอะแมลงมันก็จะไม่วางนะครับอันนี้ก็คือต้นที่ครูฉีดไว้ก่อนหน้านี้ถ้าใบแข็งๆแบบนี้แล้วไม่ต้องห่วงนะครับแบบนี้คือแก่แล้ว ไม่จำเป็นต้องฉีดก็ได้เพราะว่า ใบมันแก่แบบนี้คือแมลงก็จะไม่ค่อยมาทำลายแมลงมันจะมาทำลายนี่ใบตอนที่เป็นสีส้มๆแบบนี้ นะครับทำให้ ต้นไม้ของเราอะ ใบไม่ค่อยสวยนะครับแล้วก็ การเจริญเติบโตก็จะ การสังเคราะห์แสงจะทำได้ไม่ค่อยดีมันก็จะโตช้านะครับ ฉะนั้นแนะนำว่าใบชุดแรกสำคัญมากควรจะฉีดพ่นสารไล่แมลงเลยนะครับแต่ถ้าใครแบบไม่มีอินทรีย์นะครับก็คือใช้สารไล่แมลงแบบเคมีได้เลยนะครับตัวที่ครูใช้แนะนำก็เป็นอะบาเมตินนะครับก็ฉีดทุก7วันก็ได้นะครับใช้น้ำหมักซุตจู้เหมือนครูก็คือฉีดทุกประมาณ 2-3 วันก็สามารถฉีดได้เลยที่อัตราส่วน1 ต่อ 100นะครับถ้าเข้มข้นหน่อยก็1 ต่อ 50 1 ต่อ 100หมายความว่าซุตจู้1ส่วนต่อน้ำ100ส่วนนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจใต้วิดีโอนี้ได้เลยเดี๋ยวครูส่งรายละเอียดให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพิมพ์ด้านบนให้ด้วยนะฮะช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับก็จัดให้เฉพาะช่วงนี้เลยเพราะว่ามันมียอดมะม่วงแตกยอดอ่อนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เพิ่มเทคนิคนิดนึงนะครับเวลาเราจะทำการฉีดเนี่ยให้ทำการถ้าเป็นต้นใหญ่ก็คือให้ทำการตัดก็คือตัดพร้อมกัน อย่างของครูเนี่ยครูเสียบยอดครูก็จะเสียบพร้อมๆกันเวลาแตกก็ให้มันแตกออกมาระดับใกล้เคียงกันมันจะได้ทำให้เราแบบฉีดไม่ต้องเยอะถ้าเป็นเคมีอันตรายมากเวลาเราฉีดบ่อยๆแต่ถ้าเป็นอินทรีย์อย่างของครูยังฉีดได้ประจำอยู่เรื่อยๆนะครับก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะฉะนั้นก็แนะนำนะครับตัดพึบเดียวให้มันแตกชุดเดียวแล้วก็ฉีดชุดเดียวจะดีกว่านะครับเอาไปฉีดผักก็คือไปฉีดได้เลยนะครับแล้วก็สามารถหลังจากฉีดก็คือไปล้างน้ำแล้วก็สามารถเก็บทานได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันปลอดภัยต่อคนและสัตว์อยู่แล้ว นะครับโอเคครูมนตรีก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ในครูมนตรีมีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ